สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Hitman Reborn นะครับผม ซึ่งวันนี้ ผมจะมารีวิวโหมดใหม่ที่มีชื่อว่า โหมดทะลุขีดจำกัดนะครับผม ซึ่งเพิ่งอัปเดตเข้ามาเมื่อวานเองครับผม วันนี้ก็มาเล่นกันเลย ซึ่งโหมดนี้ มันจะได้ ตั๋วอัพขั้น ซึ่งตั๋วอัพขั้นนี้เราจะสามารถไปแลก ที่ร้านทะลุขีดจำกัดได้ครับ จะมีชิ้นส่วน การ์ด อันนี้ครับ หินอัพขั้นอะไรเงี้ย นั่นแหละ วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูกันเลยนะครับผม ซึ่งโหมดนี้เห็นว่า มันจะเก็บเลือดด้วยนะ แบบถ้าเสียเลือดด่านนี้ ด่านหน้าก็เลือดก็ลดเหมือนกัน โอเค ตัวหลักของผมก็จะเป็น เบล ยามาโมโตะ แล้วก็ซึนะนะครับ พลังอาจจะน้อยอยู่นะครับ ตอนนี้ผมกักของไว้ให้โมโคโร่10 ปีอยู่นะครับ โอเค เราไปลองกันเลย จะรีเซ็ตทุกวันจันทร์กับพฤหัสนะครับโหมดนี้ นะครับ เปิดด้วยน้ำแข็งเลย อ้าว ตายแล้ว โอเค ด่านแรกๆก็น่าจะ ยังไม่ โหดอะไรมากนะครับ ก็เหมือนเป็นด่านได้ในตัวอัพขั้นฟรีนะ แล้วเอฟเฟกต์สัปดาห์มันก็จะมี stack เลยนะครับ เป็น ถ้าใช้ตัวละครธาตุเมคา ก็จะได้ damage เพิ่ม 50% ถ้าใช้ธาตุพิรุณได้รับความเสียหายลดลง 50% ถ้าใช้ธาตุอัศนี 1 วินาทีรีเลือด 1% นะฮะ โอเค ก็ถือว่าดีนะ ไปกันต่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ผมจะไปได้ถึงด่านที่เท่าไหร่ ตอนนี้ผมพลังประมาณ 140,000 นะฮะ เกือบ 150,000 เดี๋ยวเรา ใช้น้ำแข็งเหมือนเดิมนะ เรียบร้อย เราไปด่านต่อไปเลย ผมคิดว่าโหมดนี้ ไออุปกรณ์ที่เป็น อาวุธกล่องอะครับ ไอที่มันฮิวได้อะจำเป็นมาก เพราะมันจะ ไม่เลือดเต็มตลอดนะ เดี๋ยวถ้าเจอด่านไหนที่ผมเริ่มน้ำแข็งทีเดียวไม่ตายแล้วผมจะเปลี่ยนไปใช้ฮิวแล้ว น้ำแข็งแรงมากเลยนะ แรงสูงๆก็ใช้กันนะครับ หลักๆตัวที่ผมอัพก็จะเป็นเบลนะครับตอนนี้ซึนะกับ ยามาโตะก็ปั้นแต่ยังไม่ ได้มาก ดองของ ดองเยอะเลยรอมุคุโร่10 ปี ตอนแรกก็มีเบลคุรันมาให้สุ่มนะครับเขาบอกเบลคุรัน เก่งมาก อุ้ยน้ำแข็งไม่โดน ดูไกลเกิน เบลคุรันก็เก่งนะครับมัน skill มันแรงแบบ บินได้ด้วย combo บนอากาศ เก่งนะ แบบ บินได้ด้วย combo บนอากาศ เก่งนะ แต่แบบ มุคุโร่ลูกรักกว่านี่เห็นไหมฮะ ตรงเลือดของเบล มันจะมีลดไปนิดหนึ่งที่ผมโดนตีเมื่อกี้ เดี๋ยวมุคุโร่10 ปีเข้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำคลิป สุ่มแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะ โอเคน้ำแข็งเหมือนเดิม ไปกันต่อ อุ้ย น้ำแข็งเร็วไปอีกแล้ว <laughs> มันยืนนาน ไปไปไป ตอนนี้ผมกักของแทบจะทุกอย่างเลยนะฮะ ทั้ง ไอ้ที่มันเอาไว้อัพแหวน โอ้ย ผิดทาง โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนอาวุธกล่องละ นี่ครับ ผมกักของแทบจะทุกอย่างเลย เลเวลผม 42 นะ แต่อันนี้ซึนะผมยังเลเวล 27 อยู่เลย ยามาโมโตะก็ 29 นะฮะ เบลก็ยัง 35 อยู่ กักของแทบทั้งหมดเลยฮะ เอาไว้ ให้โมคุโร่ เดี๋ยวเปลี่ยนไปใช้ อุปกรณ์ปฐมพยาบาล เดี๋ยวใส่ให้อันนี้ให้ซึนะด้วย เครื่องยิงน้ำแข็ง เผื่อได้ใช้ โอเคไปกันต่อ เดี๋ยวเราโดดออกมาก่อนนะ เนี่ยมันจะมีสายฟ้ามาด้วยนะ ทำให้เราเสียเลือดในทุกๆด่านเลย เดี๋ยวเราต้องวิ่งเล่นหน่อยแหละ ให้เลือดเพิ่มบ้าง เลือดเราเริ่มลดละ เดี๋ยวเราหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โหดจังอะ ผมว่าเป็นโหมดที่ดีสำหรับสายฟรีเลยนะฮะโหมดนี้ ได้ของดีๆฟรีเลย ทั้ง ตั๋วสุ่ม แล้วก็ชิ้นส่วน ตัวละคร หินแร่เอาไว้อัพอุปกรณ์ เนี่ยเราก็เพิ่มเลือดได้ มันมีสายฟ้ามาอีกแล้ว โอ้ย มีกรีด ได้ด่านละประมาณ 20-30 อันนะ ตอนนี้ผมมี 600 ละ กดฮิวก่อนเริ่ม แล้วเข้าทางข้างหลัง เนี่ยมันจะมีสายฟ้ามาอีกนะ อุ้ย skill ไม่โดน โอเคได้อยู่ โอเค ด่านนี้ได้ 40 เลยนะ ตอนนี้เป็นโมคุโร่ เพื่อ โอเคศัตรูอ่อนแรงละ โอเค ได้แล้ว40ตอนนี้มี700แล้วนะ ได้เร็วมาก ตัวละครที่ทุกคนชอบเป็นตัวอะไรกันบ้างครับในเรื่องรีบอร์นคอมเมนต์บอกผมกันด้วยนะ ส่วนตัวของผมเป็นโมคุโร่กับเบลนะครับ น้องเต่าน้องเต่า นี่มันเต่าของ ลีโน่ อุ้ย โหเต่าถึกจัง อ้าวไม่มาด้วย สาตีดัก โอตีไม่โดนอีก โดนแหละ เดี๋ยวเรารอฮิวเลือดก่อน ไอตอนที่มันอยู่ในกระดองนะฮะมันสะท้อน damage ด้วยนะเราอย่าไปตีมันนะ มันจะเสียเลือดฟรี คราวนี้เป็นลูซูเลีย ลูซูเลีย มันมีสายไฟฮะ แลมโบช่วยไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย footwork footwork ขนาดเรามีอุปกรณ์ฮิวนะเลือดเรายังเหลือน้อยเลยตอนนี้ เราเปลี่ยนเป็นสนะบ้าง จะได้เข้าใกล้ได้นะ ลองดู skill ยามาโมโตะบ้าง skill หนึ่ง skill เนี่ยอลังการมากเลย ฮิว โอ้โหตายเลย ผมไม่น่าเปลี่ยนตัวเลย แห้งเลย แลมโบ้ผมก็ปั้นนิดนิดนิดหน่อยๆแล้วนะ เราจะมี ฮิบาริด้วยที่ปั้นนิดเดียว ปั้นตอน เล่นแรกๆมาฮะ ที่แจกฟรี7 วัน แล้วพอผมได้ยามาโมโตะมาผมก็ใช้ยามาโมโตะแทน แลมโบ้ก็เป็นตัวที่เก่งนะครับ PVP ก็เก่ง ไป สำหรับด่านบุกฐานเมโลเน่นะฮะ แนะนำให้ใช้แลมโบ้เลย พอมันปาไฟฟ้าไปแบบ ทุกตัวก็ติดไฟฟ้ามันหมดเลย เป็นตัวที่เก่งมาก อุ้ย โดนหลบ อุ้ยจะได้ไหมเนี่ย โอ้โหโดนร้อง เนี่ยไอ้ท่า skill พิเศษเนี่ยอย่างเงี้ย มันทำอะไรได้ ใครรู้บอกผมเลยนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะ เอาตีสวนไป ล่วงเลย จะไหวไหมเนี่ย ตีเท่าที่ได้นะโอ้ไม่ไหวเลย เออ โหแป๊บเดียว ล่วงเลย จบที่ด่านนี้ โอเค จบที่ด่าน 15 นะครับ พ่ายแพ้ไปที่ด่าน 15 สำหรับเนี่ยครับ ด่าน บุกฐานทัพเมโลนี่ แนะนำให้ใช้แลมโบ้นะครับ ใครมี เก่งมาก โอเค นี่ก็เกือบ 20 นาทีแล้ว